เอาอย่างนี้ดีกว่า challenge ตัวเองดีกว่า ถ้าตายกระโดดตบสิบที ถ้าแพ้ ถ้าแบบแพ้ด่านเลย วิดพื้น ตายด่านห้าอย่างเงี้ย วิดพื้นห้าสิบที ตายน้องเต๋าเต๋าตานั้นหลบได้ อู้ เมื่อกี้เราด่านไหนนะหกสิบ ให้มันจบจบไป